นุชซี่นุชซี่
คือสิบีขี้เธอแต่บอด
เฮ้ย คุณสวงไปส่งกาแฟมากินนะ
จ้า
เร็ว
จ้า จ้าบอส เรียบร้อย
เอ้ย
เอา
กาแฟอย่างคือขมแท้ ไปส่งมาใหม่โอ้ยบ่ซิมเบิ่งบอก ขมไปมาใหม่
จ้าส่งให้ไหมแล้วจ้าบอส เป็นไงเป็นจังไดแซ่บบ่
หวานหวาน
เอา
มันหวานโพดไปส่งมาใหม่
จ้ารอบนี้แซ่บแท้แน่นอนบอส บ่จกตา
เอ๊ะแบบจืดบะนี่
เอา
เฮ็ดเจลเร็วอยู่มันเป็นแลนลงทงพุ่นน่ะโอ๊ย ส่งกาแฟอีหยังหนุดสิ
กาแฟว่างอยู่หั่นแหมบอส
กาแฟส่งเองน่ะ
แม่น
ก็คือบ่ส่งกาแฟแบบเป็นซองซองเงินแถบแดงๆอยู่หันอยู่ข้างๆกันอยู่ใกล้ๆกันนั่นน่ะเขาปรุงสำเร็จมาแล้วไปส่งหยังกาแฟอันนี้ไปส่งมาใหม่ โอ้ได้กินบ่น้อมื้อนี้
บอสบอสบอส น้ำร้อนเบิดจ้า เดี๋ยวขอเวลานิดหน่อยสิต้มน้ำร้อนก่อน
สิมาน้ำฮ้อนเบิดอีหยังสิกินเดี๋ยวนี้กาแฟรุ่นนี้น่ะเขาส่งใส่น้ำเย็นก็ได้น้ำธรรมดาก็ได้นุชซี่ส่งใส่น้ำเย็นน้ำธรรมดาก็ได้ไปส่งมา
เอาติ
สิกินเดี๋ยวนี้แหม ยี่ห้อใหม่รุ่นใหม่นี่เขาส่งใส่น้ำเย็นก็ได้ โอ้ยจะมันปึก
บ่ฮู้เนาะ
ไป
คือหอมแต่แซ่บแต่ว่าส่งอีกก็น่าแก้วหนึ่ง มาแล้วจ้า เป็นตาแซ่บก็เลยส่งมาสองแก้วเลยให้กินน้ำแน่
บุ้ย เอา
รสชาติอร่อยกลมกล่อมบอสซื้อมาแต่ไสนี่
อุ้ยร้านหน้าปากซอยหน้าบ้านเฮานี่ก็มี เซเว่นซูเปอร์มาร์เก็ตร้านค้าทั่วไปมีขายเบิดแค่ซองละ5 บาทเท่านั้น เลิศแบบนี้ล่ะ
แจ๋ว
แม่ชอบ เนสกาแฟเป็นกาแฟดำอเมริกาโน่ที่ปรุงสำเร็จในซองมาแล้วไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะรสชาติอร่อยเข้มหวานแบบกำลังพอดีเหมือนซื้อในร้านกาแฟ เป็นซองพกพาง่ายชงง่ายพกไปที่ไหนก็ได้นะคะแล้วก็ชงง่ายมากสามารถชงได้ในน้ำเย็นหรือจะเพิ่มน้ำแข็งเพื่อความสดชื่นได้เลย อันนี้แคลอรี่เขาน้อยมากนะคะแล้วก็หาซื้อง่ายมากเลยซองสีเงินแถบแดงๆแบบนี้นะคะตามร้านค้าทั่วไปก็มีขายตามเซเว่นหรือว่าห้างร้านใหญ่ๆก็มีขายซองละไม่ถึง5 บาทด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าเราซื้อยกซองแบบนี้มี25ซองเลยนะคะคุณแม่ชอบคุณแม่ปลื้มเนสกาแฟค่ะ